ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายดูดวงทำนายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น และผมไม่รับสอนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น โปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อใครง่ายๆ และอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันวันนี้เลยนะครับ ผมจะทำนายทายทักไปตามแนวทางของไพ่ทาโร่สากลนะครับ ใช้จากตำราสากลนะ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ เออทำนายตามตำราสากลแนวทางสากล และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้เราจะมาเสี่ยงทาย random กันนะครับ ในหัวข้อที่ว่ารักครั้งใหม่ของคุณคือใคร เขาจะเข้ามาพร้อมความโชคดีนะครับ เป็นการเสี่ยงทาย random ดูได้ทุกราศีนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ รักครั้งใหม่ของคุณคือใคร เขาจะเข้ามาพร้อมความโชคดี วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห หกไม้เท้าไม่ธรรมดา Six of Wands ใบแรกมาก็เป็นไพ่ชัยชนะเลย หกไม้เท้าไพ่ Victory นะครับ ความชนะชัยชนะทั้งปวง เอาชนะเหนือทุกสิ่งเรียกว่าไม่ว่าคุณจะคิดอ่านการใดอยู่ช่วงนี้นะ ไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ การเสี่ยงทายแบบนี้ไพ่สามารถบอกเรื่องอื่นๆได้ด้วยนะครับนะคุณมีโอกาสได้รับชัยชนะนะซึ่งผมอยากจะแนะนำให้คุณดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบไม่กดข้ามนะครับ เพราะไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อไม่เฉพาะเรื่องความรัก เออ หัวข้อวันนี้ใครจะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณเขาจะนำความโชคดีมาให้ด้วยใบแรกมาชัยชนะมาขนาดนี้ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการเงินการงานความรักและชีวิตทั่วๆไปในทุกๆมิติเลยถ้าเน้นด้านความรักใบนี้แปลว่าคนโสดคุณกำลังจะเจอรักครั้งใหม่ที่ดีส่วนคนมีคู่แล้วแปลว่าความรักของคุณยังดีงามตามปกติ และมีโอกาสได้กัลยาณมิตรใหม่แบบนี้ก็ได้ ส่วนคุณที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักช่วงนี้ ถ้าอยากได้เรื่องการงานการเงินใบนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีของการงานการเงินที่จะเติบโตรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่นคงได้เช่นกันนะครับ โอเค ไปกันต่อและธาตุไฟก็เด่นความเป็นไม้เท้านะครับ ไม้เท้าหรือคทาก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับอ่าโอเคแล้วก็ รักครั้งใหม่ของคุณคือใครเขาจะเข้ามาพร้อมความโชคดีอืม โอ้โหหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles สายเปย์หรือเปล่า รับไว้เลยพลังงานดีๆ แบบนี้ผมรับด้วยคนนะครับหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles เหรียญขนาดใหญ่ที่มาจากฟากฟ้าตามตำราสากลว่าไว้เมื่อใบนี้ปรากฏมีโอกาสที่คุณจะได้รับโชคลาภ โชคใหญ่ด้วยอย่างหนึ่งนะ อย่างที่หนึ่งนะ โชคลาภโชคใหญ่ โชคลาภไม่ได้แปลว่าอาจจะได้มาจากการเสี่ยงโชคเสมอไป เรียกว่ามาจากทุกทิศทุกทางการเงินจะดีขึ้นจากทุกทิศทุกทางตามความเชื่อตามวาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากัน การเสี่ยงทายครั้งเดียวกันได้ผลไม่เท่ากัน เนื่องจากวาสนาเดิมบุญเดิมของแต่ละท่านนะ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะทำไมเสี่ยงทายว่าดีทำไมยังไม่ดีขึ้น แล้วแต่วาสนาเดิมของแต่ละท่านด้วยประมาณนี้ แต่เอาเป็นว่าได้เสี่ยงทายได้ใบนี้ คุณมีโอกาสได้โชคลาภอย่างที่หนึ่งเลยคือโชคลาภอย่างที่สองคือมีโอกาสได้สิ่งของถูกใจหรือได้อะไรสักอย่างถูกใจที่ไม่ใช่เงินอ่าและก็รวมถึงความโชคดีด้านต่างๆ ทั้งที่เป็นรูปธรรมหรือไม่ใช่รูปธรรมอย่างเช่นความสบายใจสุขภาพที่ดีขึ้นหายเจ็บหายป่วยแบบนี้ก็ได้ เอาเป็นว่าโชคดีใดๆจะเข้ามาได้จากทุกทิศทุกทางเลยนะครับ และถ้าคุณโฟกัสที่เรื่องการเงินคุณมีโอกาสได้เงินได้โชคได้ลาภตามใบนี้เลยและมีโอกาสได้คู่สายเปย์ตามหัวข้อนะ ความรักครั้งใหม่ของคุณที่จะเข้ามาพร้อมความโชคดี มีโอกาสเจอสายเปย์ และธาตุดินก็เด่นกับความเป็นไพ่เหรียญนะครับ เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ไม่อยากให้ไปล็อกสเปคอะไรมากมาย ดูได้ทุกราศีทุกธาตุ เพราะว่าไพ่แต่ละใบเขาก็จะมีธาตุประจำของเขานะครับ โอเคนะ เสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกราศี ขอให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้าม เพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อในการเสี่ยงทายสดแบบนี้นะครับ นี่อ่าเจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ช่วงเวลานี้คุณรู้สึกกังวลอนาคตหรือไม่ เออ มีภาระใดๆแบกไว้หรือไม่ รู้สึกต้องฝ่าฟันเผชิญปัญหาอยู่ตามลำพัง ไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือปรึกษาใครไม่ได้ใช่หรือไม่ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ปัญหาต่างๆกำลังคลี่คลาย คนเรามีคุณค่าในตัวเอง คุณเป็นคนมีความสามารถ เมื่อมีความสามารถโจทย์บางอย่างที่เจอจึงยากตามความสามารถของคุณ ยิ่งคุณเป็นคนเก่งมาก โจทย์ก็ยิ่งยากตามความสามารถของคุณนะครับ ขอให้ภูมิใจนะ แม้มันจะเหนื่อยมันจะหนักบ้าง แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าที่คุณเจอโจทย์ยาก เพราะคุณเป็นคนมีความสามารถและคุณจะผ่านไปได้ อย่าลืมใบเมื่อกี้ เจ็ดไม้เท้าหกไม้เท้า แม้งานจะหนักแม้ภาระจะยาก แต่คุณจะชนะ คุณจะประสบความสำเร็จ เออ ขอให้เชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นในดวงชะตาและเชื่อมั่นในตัวเอง ดวงดีแล้วปฏิบัติดีใช้ความสามารถให้เต็มที่เจริญก้าวหน้าแน่นอน โอเคไปกันต่อ รักครั้งใหม่ของคุณคือใคร และเขาจะนำความโชคดีมาให้ด้วย โอ้โหคนกันเอง เด็กน้อยน่ารัก Page of Wands เด็กถือไม้เท้า มีโอกาสที่คนอายุน้อยกว่าจะปิ๊งคุณหรือเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่เรียกว่ามีความสนุกสนานเบิกบานจิตใจดี มีเมตตาครบเครื่องในคนคนเดียวกัน แม้เขาจะอายุน้อยหรือจะอายุเท่าคุณก็แล้วแต่ แต่เขาจะมีความสดใสร่าเริงอยู่เสมอ เป็นคนมองโลกในแง่ดี และเขาคนนี้ส่องคุณอยู่ เขาส่องคุณอยู่ เขาติดตามชีวิตคุณอยู่ เขาอยากรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ที่ไหน มีความสุขสบายดีหรือไม่ เกี่ยวข้องกับใคร มีแฟนหรือยังอะไรหรือยังแบบนี้ มีโอกาสที่เขาจะมาเดินหน้าจีบคุณหรือเข้ามาขอสานสัมพันธ์กับคุณนะครับ อาต้องแนะนำตรงๆไว้ก่อนเลยว่าคนคนนี้คุณรู้จักกันอยู่แล้ว ไม่ใช่คนใหม่เอี่ยมนะครับ ถ้าเป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยทักมาจีบแบบนั้นไม่ใช่ระวังโดนหลอกนะ คนคนนี้รู้จักกันอยู่แล้ว มีโอกาสจะเป็นรุ่นน้องหรือเพื่อนของเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในแวดวงเดียวกัน โดดเด่นคือแวดวงการงานนะครับ อย่างแรก หรือถ้าไม่ใช่แวดวงการงานอย่างที่สองก็คือมีโอกาสเจอกันจากการที่ได้รับการแนะนำต่อๆกันมาจากการไปร่วมงานต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นงานมงคลอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ คนคนนี้สนใจคุณมากและมีโอกาสจะมาเติมชีวิตชีวาให้คุณได้ด้วย ลองดูกันไปนะครับ และธาตุไฟก็ยังเด่นในความเป็นเด็กไม้เท้า อืม คนนี้ชอบคุณมาก ตามติดชีวิตคุณเลยล่ะ เออ แต่คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่ ถ้าคุณเปิดช่องทางโซเชียลมีเดียใดๆไว้ เขาดูตลอดนะ แล้วก็ อืม The Moon เขาคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลาที่ว่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน ว่างปุ๊บคิดถึงคุณปั๊บอะไรแบบนี้ รักครั้งใหม่ของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างโอ้โห มีหลากหลายอารมณ์นะครับ จะโรแมนติก จะโหยหา จะแอบน้อยน้อยใจอะไรก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้มีความคิดถึงคุณมาก ผมมองว่าความกังวลนี้เป็นฝั่งเขา เขากังวลว่าคุณจะมีคู่มีแฟนไปแล้วหรือยังอะไรแบบนี้ ถ้าคุณไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวสักเท่าไหร่ เขาก็จะเฝ้ารอดูด้วยใจระทึกว่าคุณจะโพสต์อะไรต่อๆไป คุณจะลงรูปคู่กับใครไหมอะไรแบบนี้ เขาลุ้นระทึกอยู่ และเขาก็อยากมาจีบคุณ เขาเฝ้าเห็นหน้าคุณนะ ยามค่ำคืนตามไพ่ The Moon นี่นะ เห็นพระจันทร์ก็เป็นหน้าคุณอะไรแบบนี้ เหมือนในเพลงอะไรทำนองนั้นนะ เห็นพระจันทร์เห็นดวงดาวก็เป็นหน้าคุณนี่ไม่ได้เวอร์ ทำนายไปตามหน้าไพ่นะครับ ตำราสากลว่าไว้ The Moon ออกมาบางทีมันเป็นความกังวลบางอย่าง หรือเงาดำมืด เออ เงาดำมืดในใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลากลางคืน แต่กลับกันถ้าใบนี้เป็นพลังงานฝั่งคุณหมายความว่าคุณยังคงกังวลเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวอยู่ คุณไม่ค่อยคิดเรื่องความรักสักเท่าไหร่เอาจริงๆแล้วตอนนี้นะครับ หรือแม้แต่ถ้าบางท่านคิดเรื่องความรักคุณก็ไม่ได้เอาเรื่องความรักเป็นอันดับหนึ่ง คุณมองว่าความรักมีก็ดีไม่มีก็ได้ แต่ตอนนี้คุณโฟกัสที่งานกับเงินเป็นหลักถูกไหมครับประมาณนี้นะ ไม่ต้องกังวล The Moon เดี๋ยวมันก็คลี่คลาย โลกเรามีทั้งกลางวันกลางคืนสลับกันไป หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ นะครับ สว่างแล้วเดี๋ยวก็มืดมืดแล้วเดี๋ยวก็สว่างสลับกันไปแบบเนี้ยเออ โอ้ห้าถ้วย Five of Cups มีโอกาสที่ทั้งคุณและเขาต่างจะเป็นคนที่เคยมีอดีตความหลังฝังใจเคยผิดหวังมา บางท่านเพิ่งผิดหวังมาหมาดๆไม่ว่าจะเลิกกับแฟนถูกทิ้งหรือสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือเปลี่ยนงานตกงานอะไรแบบนี้ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดก็แล้ว แต่คุณไม่ต้องกังวลอดีตนะ อดีตตามภาพนี้ตำราสากลว่าไว้ไพ่ห้าถ้วยแบบดั้งเดิม original อาจจะมีสามถ้วยที่ล้มไปแล้วนั่นคืออดีต อดีตที่หวนกลับคืนมาไม่ได้ต้องปล่อยผ่านให้ได้นะครับ ขอให้โฟกัสกับปัจจุบันคือสองถ้วยที่ยังตั้งอยู่นี้ ยังเป็นปัจจุบันที่ดีและจะพาคุณไปสู่อนาคตที่ดี และความหมายที่ซ่อนอยู่ของสองถ้วยก็คือเป็นไพ่คู่ครองด้วย <laughs> ถ้าไพ่สองถ้วยออกมามันเป็นไพ่คู่ครองไพ่เนื้อคู่ไพ่นี้ห้าถ้วยก็จริง แต่สามถ้วยล้มไปแล้วคืออดีตสองถ้วยยังตั้งอยู่คือปัจจุบัน และความหมายที่ซ่อนอยู่ของสองถ้วยคือคู่ที่ดี คุณจะเจอโชคดีมีโชคดีเข้ามาในชีวิตนะครับไพ่แต่ละใบมีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจและทำนายได้อย่างหลากหลายมากใบนี้ผมทำนายดีว่าปล่อยอดีตให้ผ่านไปซะอย่าไปอขออนุญาตใช้คำว่าอย่าไปจมอดีต แล้วก็มองปัจจุบันแล้วคุณจะมีความโชคดีนะครับโอเคไปกันต่อและธาตุน้ำก็เด่นกับไพ่ถ้วยนะครับอืม พลังงานค่อนข้างดีวันนี้ ดูจะมีความกังวลเยอะสักหน่อยทั้งสองฝ่ายไม่คุณก็เขากังวลกันไปคนละเรื่องสองเรื่องความรักการเงินการงานหรือเรื่องใดก็แล้วแต่ บางท่านอาจจะมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยมีผู้สูงอายุอยู่อะไรแบบนี้ก็ค่อยๆดูแลกันไปนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นธรรมชาติสัจธรรมว่าไว้แล้วนะ อืมสัจธรรม ธรรมชาติและปาฏิหาริย์ The Magician โอ้โห ชีวิตคุณช่วงนี้มักจะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์อย่างเหลือเชื่อ The Magician ไพ่หมอดูครูบาอาจารย์นักปราชญ์ปาฏิหาริย์อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างคาดไม่ถึงในทางที่ดี และเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสัญลักษณ์ Infinity การชี้มือขึ้นข้างบนของ Magician นี้ที่เป็นการแสดงภาษากายถึงความไม่ยอมแพ้การมุ่งมั่นชัยชนะ และการบางตำราก็ว่าเป็นการเสกคาถา บางตำรานะตำราสากลบางเล่มเขาก็ว่าเป็นการเสกคาถา ชูมือขึ้นชี้ท้องฟ้าเสกคาถาแบบนี้ปาฏิหาริย์กำลังมา แล้วก็ความโชคดีกำลังจะบังเกิดขึ้น คุณที่รอคอยการงานการเงิน ชีวิตส่วนตัวมีโอกาสประสบความสำเร็จดังใจหวังนะครับ ย้ำว่ามีโอกาสแต่จะเกิดขึ้นมากน้อยแล้วแต่ความตั้งใจและวาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากัน เสี่ยงทายหยิบได้ใบเดียวกัน ไม่ได้แปลว่าจะต้องได้ผลเหมือนกันทุกท่านดังกล่าวไปแล้ว แล้วแต่วาสนาเดิมบุญเดิมนะครับเร่งทำความดีเร่งทำบุญเพิ่มนะ จะได้ประสบความสำเร็จไวๆ ส่วนในเรื่องความรักก็แปลว่าถ้าคุณรอคอยความรักอยู่คุณจะสมหวังราวปาฏิหาริย์คนที่มีความรักดีๆอยู่แล้ว คุณจะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกประมาณนี้โอเคดีงาม แล้วก็ มาลุ้นกัน พลังงานดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ อย่ากดข้ามนะครับ ดูให้ตลอดนะ พลังงานดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ทุกเมื่อบอกแล้ว พูดไม่ทันขาดคำ The Chariot ความรักดีๆกำลังมา คนรักดีๆกำลังมาตามหัวข้อนะครับ ถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์ความรักคนรักดีๆกำลังมา ถ้ามองเรื่องอื่นการงานการเงินชีวิตส่วนตัวคุณก็กำลังดีขึ้นเช่นกัน และในความหมายที่สองคือการเดินทางเด่น ใบนี้คุณจะมีโชคลาภจากการเดินทางแน่นอนตำราสากลว่าไว้ The Chariot ปรากฏขึ้นมามีการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน การเคลื่อนย้ายถ่ายเทเคลื่อนไหวพลังงานจะนำมาซึ่งความโชคดี การอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่เป็นผลดีนัก ท่านใดที่เก็บเนื้อเก็บตัวมากเกินไป ขออนุญาตแนะนำว่าลองออกมาพบปะผู้คนบ้าง ท่านใดที่อยู่บ้านอย่างเดียวไม่ค่อยไปไหน ขออนุญาตแนะนำว่าลองเดินทางท่องเที่ยวบ้าง เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เอาตามกำลังตามความเหมาะสมไม่ต้องฝืนไม่ต้องพยายามนะครับ ถ้าไม่ว่างจริงๆเดินทางไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไร ก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพอะไรแบบนี้ ตั้งจิตใจทำใจให้สงบ สวดมนต์ขอพรมูอะไรก็ว่าไปก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ถ้าเดินทางได้กับใบนี้จะดีมาก และอีกอย่างหนึ่งคืออาชีพที่ต้องเดินทางบ่อยๆก็เด่น ยิ่งเดินทางยิ่งดีการงานการเงินของคุณจะปังมากขึ้น และมีโอกาสพบรักจากการเดินทางได้ด้วย อ้าวไม่ธรรมดา โอเค และใบนี้ยังเป็นตัวแทนของราศีกรกฎด้วยนะ เด่นนะครับ อืม ไม่ธรรมดาวันนี้ มีตั้งแต่ Magician ออกมา หกไม้เท้าออกมา เอ่อ Chariot ด้วย คุณจะได้รับความรักราวปาฏิหาริย์แบบงงๆ และไม่เฉพาะเรื่องความรัก การงานการเงินชีวิตส่วนตัวด้านอื่นจะดีตามๆกันมาด้วยนะครับ แล้วก็ โอ้โห เด็กถือดาบ Page of Swords คุณมีจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตอย่างชัดเจน มีเป้าหมายชีวิตชัดเจน มุ่งมั่นตั้งมั่นสิ่งใดไว้ ขอให้ลงมือทำเลยนะครับ ช่วงนี้ดวงดีดวงเปิดฟ้าเปิดดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆแล้วมันจะดีขึ้น ต้องขออนุญาตแนะนำตามตรงนะ ดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดแล้วทางสว่างแล้ว อยากทำอะไรดีๆให้รีบทำเลย มีแผนใดๆ มี plan ใดๆไว้ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณพร้อมคุณทำได้เลยนะครับ และความพร้อมเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องรอให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้เริ่มสักที เพราะมันจะคอยกังวลสารพัดว่า เอ้ย อันนี้ไม่พร้อม อันนี้ขาด อันนี้เกินอะไรแบบนี้ ไม่ต้องกังวล พร้อมแค่ไหนทำแค่นั้นค่อยๆเติบโต แล้วการเติบโตของคุณจะเป็นบันไดแต่ละขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ น่าประมาณนี้ โอเค ไปกันต่อเลย ความมุ่งมั่นตั้งใจจะนำพาโชคดีมาให้ด้วย แล้วก็ อืม ลุ้นกัน เสี่ยงทายกันแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ทุกเมื่อสามไม้เท้า Three of Wands ยินดีด้วย ยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยของการสื่อสารที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ลื่นคล่องอินเทอร์เน็ตการติดต่อต่างประเทศโลกออนไลน์ใดๆก็แล้วแต่คุณรอคอยสิ่งใดอยู่ความสำเร็จนั้นกำลังมาสามไม้เท้าตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าความสำเร็จกำลังมา รองานได้งานรอเงินได้เงินรอความรักจะมีคนดีๆเข้ามาจะมีคนดีๆเข้ามาพร้อมนำความโชคดีมาให้คุณด้วยเรียกว่าเป็นแพ็กเกจ combo set ชุดใหญ่โชคดีมีโอกาสมาพร้อมๆกันหลายด้านเลยนะครับนะ เวลาคนจะโชคดีนี่บทจะโชคดีมันโชคดีทุกด้านจริงๆงานก็ดีเงินก็ดีความรักก็ดีเรียกว่าดีไปแทบจะทุกด้านมันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับลองสังเกตดีๆช่วงชีวิตคุณยิ่งถ้าคุณเคยผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายหลายปีคุณย้อนมองตัวเองในอดีตมันจะมีบางช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแย่รู้สึกเหนื่อยน่าเบื่อไม่อยากทำอะไรอยากอยู่เฉยๆและก็มีบางช่วงเวลาที่อะไรอะไรก็ดูดีไปหมดนั่นแหละอย่างนั้นแหละ สิ่งดีๆกำลังจะวนกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับช่วงเวลาดีๆที่อะไรอะไรก็ดูดีงามไปซะหมดกำลังจะวนกลับมาอีกครั้งแล้วนี่ความสำเร็จรออยู่นะและการติดต่อต่างประเทศงานออนไลน์ก็เด่นใบนี้ไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายความหมายเอาเป็นว่าประสบความสำเร็จนะ จะมีความประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับ ไม่ธรรมดาเอ้ยพลังงานวันนี้ไม้เท้าค่อนข้างเยอะเหรียญก็ค่อนข้างเยอะและมี Magician อ่า การงานการเงินเด่นมาเลยผมมองว่าอย่างแรกเลยการงานการเงินคุณจะดีหรืออีกอย่างหนึ่งตามหัวข้อนี้ความรักครั้งใหม่ของคุณจะนำโชคดีทางการงานการเงินมาให้ด้วยเรียกได้ว่าได้ทั้งความรักและการงานการเงินในคราวเดียวกันโชคดีกำลังมาโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำความรักครั้งใหม่ของคุณนี้คือใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนใกล้ชิดคนรู้จักของคุณเขาจะเข้ามาหาคุณมาจีบคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณพร้อมนำความโชคดีมาให้สิบเหรียญปรากฏแล้ว Ten of Pentacles รับไว้เลยผมรับด้วยคนไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่ที่อุดมสมบูรณ์ทั้งการเงินและความสัมพันธ์นะครับในด้านการเงินใบนี้ตำราสากลว่าไว้ว่าเป็นไพ่มหาเศรษฐีใครเสี่ยงทายได้ใบนี้มีโอกาสร่ำรวยแต่ก็ดังที่ย้ำเสมอนะว่าไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วมันจะรวยนะต้องออกไปทำความดีทำงานทำการตั้งอกตั้งใจขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตแล้วคุณมีโอกาสรวยได้และความหมายที่สองด้านความสัมพันธ์สิบเหรียญนี้เป็นไพ่ครอบครัวเป็นไพ่ความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้เช่นกันนะครับคุณได้สิบเหรียญมาทั้งเงินทั้งความสัมพันธ์คุณจะดีมากนะเงินดีความสัมพันธ์ดีจริงๆนะต้องแนะนำตรงๆเพราะบางทีหลายคู่รักกันมากแต่พอมีปัญหาการเงินก็ทะเลาะกันแบบนี้เพราะฉะนั้นการเงินกับความสัมพันธ์มักจะมาคู่กันแล้วสิบเหรียญการันตีว่าคุณจะมีความสุขทั้งการเงินความสัมพันธ์อย่างแน่นอนความสัมพันธ์ใหม่รักครั้งใหม่ของคุณที่จะเข้ามานี้จะนำความโชคดีด้านการเงินมาให้คุณด้วยเอารวยไปด้วยกันรับไว้เลยนะ โอเคตามความเชื่อนะครับตามความเชื่อและตามแนวทางสากล ย้ำเสมอนะครับ ผมทำนายนะไปตามหน้าไพ่ทำนายตามตำราสากล ผมไม่ได้มีพลังวิเศษนะ อืม อาจจะมีเซนส์เล็กๆน้อยๆนะจากการดูไพ่เป็นประจำ แต่ก็ไม่ใช่พลังวิเศษแต่อย่างใด เราทำนายไปตามหน้าไพ่เออ โอ้โหสามเหรียญยินดีด้วย Three of Pentacles คุณมาถูกทางแล้ว นอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วเนี่ยชีวิตส่วนตัวคุณจะมีโอกาสได้รับ connection เพิ่ม มี connection เพิ่ม มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น ถ้าคุณทำงานออนไลน์นะคุณมาถูกทางเลย ไม่ว่าจะทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือจะทำงานสื่อสารอะไรก็แล้วแต่วิชาการบันเทิงอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณออนไลน์ ถ้าคุณออกสื่อ คุณจะมีสังคมที่กว้างขึ้น มีผู้ติดตามมากขึ้น ผลงานคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น และแม้แต่ในชีวิตประจำวันออนไลน์ออฟไลน์ใดๆก็แล้วแต่คุณจะมีเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ connection ใหม่ๆ มากขึ้น สังคมคุณจะกว้างออกไป นับวันยิ่งรู้จักคนมากขึ้น ทั้งวงการเดียวกันและต่างวงการ ซึ่งเป็นเรื่องดีที่จะมาเอื้อประโยชน์ต่อกันนะครับ การเอื้อประโยชน์ต่อกันไม่ได้แปลว่าคบคนเพื่อผลประโยชน์ แต่หมายความว่าคบหาผู้คนด้วยน้ำใสใจจริงนี่แหละ แต่สิ่งดีๆ มันจะตามมาเองเป็นโบนัส เออ ประมาณนี้ สังคมคุณจะกว้างออกไป และการพบปะเด่นมาก และก็ทำนายเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะ เมื่อมาทรงสามเหรียญแบบนี้ตำราสากลว่าไว้ว่า คุณมีโอกาสพบความรักดีๆ จากการพบปะสังสรรค์ meeting ใด ๆ ก็ได้ด้วยงานมงคลก็ได้ อ้าว มีสิทธิ์เจอคนดีๆ จากการพบปะสังสรรค์นะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ ขออีกสักสองใบ ส่งท้ายวันนี้รู้ละ ความรักครั้งใหม่ของคุณคือใครก็คือคนที่รู้จักกันแล้ว แต่ยังไม่สนิทกันมากนักนะ มีโอกาสเป็นคนอายุน้อยกว่า หรือผู้ใหญ่หัวใจเด็กมีความสดใสร่าเริง เขาจะมาจีบคุณและนำความโชคดีทางการเงินการงานมาให้คุณด้วย นำโอกาสดีๆมาให้คุณด้วยนำโอกาสดีๆ โอ้พูดไม่ทันขาดคำสาธุ รับไว้เลย The Emperor พลังงานของผู้มีอำนาจ ความหมายที่หนึ่งนะ คุณเองจะเติบโตตามลำดับขั้นตอนเป็นผู้มีอำนาจด้วยตัวเองตามความสามารถของคุณ คิดอ่านการใดคาดหวังการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะได้นะครับ หรือความหมายที่สองคนที่จะเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เขาเป็นคนมี power มีอำนาจ เออ อาจจะมีครอบครัวที่เรียกว่าสนับสนุน เติบโตมาจากครอบครัวที่ดีทำงานอยู่ในแวดวงการปกครอง หรือเป็นผู้มีอำนาจมีลูกน้องบริวารเยอะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ และคนราศีเมษก็เด่นประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณก็แล้วแต่ใบนี้ทำนายดีว่าชีวิตคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยิ่งใหญ่ไปกับคนคนนี้พร้อมๆกันเติบโตไปด้วยกันอย่างดีคบหาคนนี้แล้วเจริญแน่นอน หรือต่อให้เขายังไม่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้ คุณก็จะเจริญเติบโตด้วยตัวเองได้เช่นกันรับไว้เลยนะครับ โอเค อีกหนึ่งใบส่งท้าย ไพ่อยากบอกอะไรเราวันนี้หนึ่งใบส่งท้ายสวยๆนะครับ ท่านที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบ ตอนนี้ก็ขอยินดีด้วยนะครับ คุณไม่พลาดสิ่งดีๆเลยแม้แต่ใบเดียว เออ บอกแล้วให้ดูอย่าข้ามนะ อย่ากดข้ามดูให้ตลอดไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ คุณได้รับพลังงานดีๆอย่างเต็มเปี่ยมวันนี้ ราชาถ้วยโอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วผู้อุปถัมภ์มาแล้วมิตรรักมาแล้วกัลยาณมิตรหน้าใหม่มาแล้วใบนี้ตามตำราสากลทำนายได้หลายทิศทางแต่ในภาพรวมราชาถ้วยคือ ใครสักคนที่ใจดีมากๆที่จะเข้ามาสนับสนุนคุณอุปถัมภ์คุณให้เติบโตคำว่าอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณนะครับนะไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆให้เขาเลี้ยงไม่ใช่นะอุปถัมภ์แปลว่าคุณใช้ชีวิตตามปกติทำงานทำการตามปกติให้สุดฝีมือแล้วขาดเหลืออะไรคนนี้จะเข้ามาช่วยนี่คือเรื่องการงานการอุปถัมภ์ส่วนเรื่องความรักคนนี้จะมีความรักความเมตตาให้คุณเต็มเปี่ยมเลยนะครับเขาใจดีมากลักษณะอย่างไรก็ดังกล่าวไปแล้วนะคนกันเองนี่แหละที่รู้จักกันแล้วจะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณที่มาพร้อมความโชคดีโอเครับไว้เลยนะครับยินดีด้วยขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ